ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ พบพอกับผมเมื่อเก่านะครับผมนภัสนะครับผมนภัสอยู่กินอินดี้นะครับ ทีนี้ผมก็ออกพามา ออกไม้นะครับเลาะหายิงปลาเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพามาอยู่ที่ ราชภัฏเหมือนเดิมเนาะแถวๆราชภัฏนะครับ เลาะคลองหลอดสาขาที่เชื่อมกันกับคลองท่าลาดเด้อนะครับผม คลองนี้อยู่ เป็นคลองท่าราชนะครับอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราอู้ปะจุดูนี่อู้ข้าตะโบไล่พายไปแล้ว อู้ไปแล้วไปแล้วไล่พายไปแล้วไปแล้วท่านมาเนาะท่านมาเนาะ ท่านมาเนาะไปแล้วโอ้บ่ท่านจ่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ข้าตะโบครับ <coughs> ไปแล้วครับปะจุดูนี่นะครับ อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาลุ้นมาติดตามกันครับว่าจะมานไหมปะจุดูนี่ไปแล้ว เดี๋ยวมันกลับมาอีกครับผม วันนี้มากับผาช่างต้องเหมือนเดิมนะครับผมผาช่างต้องปราจีนบุรี นะครับชัก70ทิ้งไป55นะครับผมแล้วก็ ยาง วันนี้ก็เป็นยางขออนุญาตใช้ยางสีม่วงนะครับเป็นยางFC เนาะ FC ผม เอา มีน้ำใจเนาะซื้อให้เส้นหนึ่งนะครับผมเป็นยาง 14.5 รู 6เนาะนะครับตัด15นะครับผม ก็น้ำใจเนาะแต่ผม ไม่ได้นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ FC เขา ไม่ ประสงค์จะออกนามนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับน้ำใจเนาะมาลองดูว่าของน้าจะ ยางน้าจะหมันไหมนะครับผม นะครับแต่ถ้าน้าท่านไหนสนใจยางแปซิฟิกก็ทักมาได้นะโอ้ปลาไปจะดูเนาะ โอ้ปลาขึ้นดีแท้ว่ะ ดูนะครับว่าจะมีแต้มไหมวันนี้ให้รับชมไหมแต่ว่า ตอนที่ขามาเนี่ยเราไปแวะยิง ปลาช่อนนะครับโอ้โหได้เยอะมากเลยนะครับประมาณ6ตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิด6ตัวหรือเปล่าแล้วปลานิล2ตัวแต่ตอนนี้เราก็หมานแล้วเนาะพี่น้องนะครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ได้ชมเด้อเพราะว่า มันมืดครับผมเนาะแล้วมันติดกล้องลำบากครับไปมันมาครับผม โอ้มันทีพี่หน้าเอ้ย ไปเร็วครับไปดู ไปดูไปดูไปดูอุ้ย อุ้ย หลุด อุ้ยหลุด อุ้ย หลุดอุ้ยเสียดายมาแล้วทีมงาน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นวันกับนวิทย์ครับมาแล้ว <laughs> มีเตรียมกันยังเนี่ย
ฮะ
มีเตรียมกันยัง
อันแน่อันแน่ถามอย่างนี้เนาะ
กินน้ำไหม
หิวน้ำครับหิวน้ำนะ
กินน้ำป่ะ เด้
โอ้ยหิวน้ำพอดีเลยอ่ะ
มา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 กินน้ำเร็วโอ้ย โอ้ย กินน้ำไหม
โอ
น้ำไหมโอ้ยน้ำไหม
้ยน้ำทำไมเป็นตัวอย่างนี้อ่ะโอ้ยมีตัวนี้ด้วย
<laughs> น้ำ <laughs>
โอ้โห
เอา
น้ำเล็กน้ำใหญ่
ครับ
ขอบคุณครับ
มีน้ำเล็กน้ำใหญ่ด้วย
เอามาวิทย์
ผมครับผม
เอาสวัสดีครับ
เนี่ย
น้ำเมนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว
แต่คราวนั้นผมออกกันทางนู้นไงทางโมไซค์
เฮ้ยให้มันได้เหรอ จะเอามาให้ได้อ่ะ
คุณเนาะ
<laughs> เดี๋ยวทีละสองก็ได้นะนี่สามเลยเหรอ
คนสุดท้ายระแวงแล้ว
<laughs> โอ้ไม้นี่แข็งอยู่นี่ อึ๊บ โอ้ อึ๊บ
แต่ข้างนอกใสนะข้างในขุ่น
ไม่แน่นะ อู้ป่าอะไรขึ้นโคตรใหญ่เลยเนี่ยนะ ปะดูแน่เลย เนี่ยต้นนี้นะร่องรอยขอรอย
เลือกเลยขึ้นต้นไหน
<coughs> ต้นนี้ก็มีนี่ขึ้น
ต้นนั้นก็มี
แต่นี่ เอาไปต้นนี้ก็ได้เอาใกล้ๆกันนี่แหละ เอามาดูกันครับผมสำหรับหมายรับน้ำเม็ดเนาะนะครับไป ดูกันครับ จะเป็นยังไง อู้มันคือแห้งเถอะบาทที่นี่ อู้ ปืดบ่ตกเลย นึกว่าสิตก โอ้ยบ่คือแล้วครับผม ลงไปหาเฮ็ดหยังกินดีกว่าครับ ฝนก็ส่งสิมาแล้วพุ่นครับ โอ้บ่คือบ่คือไหม บ่ผ่าน ฝนมันตกเมื่อคืนตกแห้งครับ ที่นี่น้ำมันแดงเบิดเลย ไปใส่กระแดงน้ำแดงมาครับ โชคดีเขายังได้ปลาคอแตมื้อเช้าอยู่เนาะนะครับตอน เฮาขาเฮามาเนาะ บ่สั่นแห้งแท้ๆเด้อนี่เด้อ ไปครับผม สรุป ยิงบ่ถือจักดอกพี่น้อง <laughs> ครับ ไปเฮาไปหาต้มปลากินก่อนดีกว่าครับผมเดี๋ยว เฮาจังลุยต่อเนาะเพื่อ ตอนแลงกินข้าวอิ่มแล้วมีแห้ง เพื่อ มันหมานตอนนั้นครับผม แต่ว่าตอนนี้ท่านได้มีช็อตยิงให้เห็นได้ใช่ ไอ้ที่ได้ปลาให้เห็นจักช็อตอยู่ ปุ่นนะวันเฮ็ดหยัง
ยังเป้าสะอาดอยู่
ยังเป้าซาอยู่ <laughs> ไปนะวันกินข้าวกันดีกว่า หาต้มปลากินดีกว่าครับพอไหวแล้วเมื่อยผลงาน ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะต้มยำ ปลากินกันเนาะในกระเพราปลานะครับผม <coughs> แล้วก็นี่ครับผม <laughs> พี่น้องว่าอะไรครับ เนี่ย ฟันจระเข้นะหัวจระเข้นะครับผม นี่พอดียิงแล้วก็ไม่กล้าลงไปเอาเนาะก็เลยแช่น้ำไว้ลงไปอีกทีก็เหลือแค่นี้แหละครับ <laughs> เอา โอเคมันก็ได้เอาแค่นี้นะครับผมกลับบ้าน ไปต้มยำปลากินดีกว่า โอ้นี่ปลาเผาครับผมเรียบร้อยละ ปลานิลปลาช่อนปลาชะโดนวิท ต้มยำ ปลาที่ผมได้มาเนาะ สมาชิกก็มีนวันครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นวิทย์พี่ทันสาครับ
สวัสดีครับผม
แล้วก็นาเมธครับผมเจ้าของหมายวันนี้เนาะ ลุยครับผม กินข้าวกันครับ บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วแบบนี้เอง บ้านๆเลย
โอ้ย
โอ้ ขอเด้อนี่ครับ ว้าย
เรียบร้อย
โอ้มันฮ้อน
แต่ว่าไข่ยังไม่สุกเลย
โอ้ แซ่บเลย
ใส่ไหม
แซ่บไปอีกอย่าง น้ำมันโอ้กินแบบนี้อร่อยเลย กินแบบนี้ครับ
เข้าปาก
ถ้วยไม่มีช้อนก็ไม่มีด้วยมีจำกัดเอาไว้เป็นช้อนกลางแล้วก็ใช้มือร้อนก็ร้อน <laughs> สุดยอด อยู่บ้านบ่แซ่บเด้อครับกินหยังก็บ่แซ่บอยู่บ้าน กินอยู่ทงนี่กินหยังก็แซ่บ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็แล้วเนาะนะครับทีนี้ เดี๋ยวไปหาเดินเนาะเจอนี้นะครับ น้ำเนตรกับน้ำวิทย์ก็ ดูแล้วน่าจะนอนครับผม <laughs> บรรยากาศดีเหลือเกินนะแต่ว่าเราเดี๋ยวไปหาช็อตยิงให้พี่ๆแล้วนะฮะได้ชมก่อนนะครับผม วันนี้ยังไม่มีช็อตยิงเลย
ไปได้แล้วนี่
แต่ไปครับผม
บ่ายสองแล้ว
ไป มาช่อนนะ เห็นแต่หัว โอ้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ ใส่สวย เกี่ยวครับผม จัดไป โอ้โหขาวจั๊ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ขาว เพิ่นยิง ผมว่ามันมีตัวเดียวหรือสองตัว มันแน่ใจ มีอยู่สองหลุม เห็นตัวเดียว ลีลาบ่ยิงได้บัด ไปมาสิหนีก่อนซะ มีหลุมมันอยู่เนี่ย มันบ่หนีแน่นอนล่ะ ปุ่น ก้นเอียงมัน <laughs> แลบลิ้นแลบแลบ มันสิกำลังเฮ็ดนะหลุมนี่นะ คิดว่า เบิ่งทรงกำลังเฮ็ด ดินมันบ่อยู่ซื่อมันลอยไปลอยมา ว่ามันมีสองตัวเห็นตัวเดียว ยิ่งรวด ยีถาเบิ้งอีกตัวหนึง มันมีสองหลุมหลุมหนึ่งอยู่นี่ ผมว่ายีถาเบิ้งหลุมนั่นโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ แก้วโอ้ตัวใหญ่ โอ้โหเข้าตา เข้าตาโอ้ยเข้าตาเขาดีครับ แก้วครับโอ้บักใหญ่ บักใหญ่เลย เนี่ย แก้วโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แต้มที่สองครับผม ผมว่ามันมีสองตัวดิมันไม่มีหลุมหนึ่งอยู่บนครับ หลุมหนึ่งอยู่นี่ แก้วผม เดี๋ยวถ่ายสักแป๊บหนึ่งมาเถื่อมันมีอีกตัว โอ้มันมีสองหลุม ตัวใหญ่ตัวนี้เลย โอ้ย ฝังลึกเลย โอ้ตัวสวย โอ้ยหลังจากกินข้าวมาครับ นี่ ใสกำลังกิน ใสปลาเค็มครับผม ไป หลังจากที่กินข้าวมาเด้อนะครับแยกย้ายกันกับ นาวิทย์แล้วก็น้าวันแล้วก็น้าเมธแล้วนะอันนี้เรา ยิงระหว่างทางกลับบ้านนะครับ หมายนี้อยู่แถวแถว สวนปาล์มฟาร์มนกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลองเขื่อนฉะเชิงเทรา ลอยครับผม นินหลุม ตัวสวย นี่กลางเป๊ะ นี่ครับผม ใสกำลังสวยเลย เข้าดีนะครับผม เลย ยิงก็ มุมที่ยิงก็ประมาณ45องศานะครับ ปลาลึกประมาณเกือบคืบนะ จุดเล็งก็ตาม mark สีเหลืองเลยนะครับผมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เล็งสูง แล้วเก็บครับผม ผมก็ว่าจะพากลับบ้านแล้วนะครับ